เมื่อวานบ่ได้กินข้าวครับ เมื่อวานนี่ อดข้าวมื้อหนึ่ง ให้หากินเองครับพี่น้อง เมื่อวานบ่ หิวแล้วครับบาดนี้ งามๆ อยู่พี่น้อง ผู้ใดอยากได้ก็ใจเย็นเด้อพี่น้องเด้อ ใจเย็นครับ เดี๋ยวสิแบ่งอยู่พี่น้อง มันหลายซื่อๆ เด้ครับนี่ แต่ว่าคันว่าบ่ตินั่น โตใดก็ได้นั่นก็วัดดวงไปเลยนั่นก็ได้อยู่ครับ หลังจากอดข้าวมื้อหนึ่งหิวแฮงครับพี่น้อง จิกกันนั่นเลยนะ ไก่ผู้นี่จิกไก่น้อย เตะตายคลอก็มีเลยครับ ไก่น้อยๆ ลูกเจี๊ยบ มันหิวข้าวแฮง เอาละครับพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ เด้อที่มารับชมคลิปครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำหน่อยเด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีครับ